สิทธิทางด้านสุขภาพของผู้หญิงที่ไม่ควรเพิกเฉยมีอะไรบ้าง Intohealth มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Intohealth Podcast นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราอยากจะพูดถึงเรื่องสิทธิสตรีกันบ้างนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้ค่ะวันจันทร์ที่ 8 ที่ผ่านมาเนี่ยคือวันสตรีสากลโลกนะคะ หรือว่า International women's day ซึ่งก็ถือว่ามีความหมายกับผู้หญิงทุกๆคนเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าวันสตรีสากลเนี่ย มีมาเพื่ออะไรนะคะ จริงๆแล้ววันสตรีสากลได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อเรียกร้องสิทธิของผู้ใช้แรงงานหญิงที่ถูกกดขี่เอารัดเอาเปรียบและการเลือกถูกปฏิบัติที่มีต่อชนชั้นแรงงาน ซึ่งอันเนี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องแบบไกลตัวเรามากเลยนะคะ เราไม่ได้เป็นคนชนชั้นแรงงานแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสุขภาพนะคะ แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิทธิของสตรีในหลายๆด้านด้วยกันเนี่ยถูกเรียกร้องมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันค่ะ เพราะถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยเรามาเทียบกันทางด้าน physical นะคะ หรือว่าทางด้านร่างกายเนี่ยเราก็มีข้อที่เสียเปรียบอยู่แล้วนะคะ ถ้าเทียบกับเพศชาย แต่สิทธิหรือความเท่าเทียมกันบางอย่างเนี่ยก็ถูกเพิกเฉยนะคะ วันนี้ค่ะทาง Intohealth อยากจะมาพูดถึงสิทธิที่เราควรจะเรียกร้องและไม่ควรที่จะเพิกเฉยค่ะพลอยได้มีโอกาสอ่านบทความนี้นะคะ ผ่านทาง National Geographic Thailand นะคะ เป็นฉบับภาษาไทยนะคะ หัวข้อเนี่ยเขามีอยู่ว่าผู้หญิงเสียเปรียบเรื่องสุขภาพอย่างไรบ้าง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ในสังคมทั่วไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ หรือถือว่าเป็นความเคยชิน แต่อันนี้ไม่ได้พูดถึงสังคมไทยนะคะ อันนี้เขาพูดถึงสังคมโดยรวม คนเขียนเนี่ยเขาเป็นแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินนะคะ ซึ่งเขาก็ได้รักษาผู้ป่วยเนี่ยมาแล้วทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคนชรา คนหนุ่มสาว คนรวยคนจน ผู้ชายผู้หญิงนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็อยากจะให้ผู้หญิงเนี่ยต้องก้าวออกมาพูดให้โลกรู้ถึงเรื่องสิทธิและก็ความถูกเพิกเฉยต่างๆซึ่งจากบทความนะคะพลอยจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อใหญ่ด้วยกัน อย่างแรกก็คือการแสดงเรื่องความกังวลทางด้านสุขภาพ อย่างที่2ก็คือบทบาทของผู้หญิงและงานวิจัยทางการแพทย์ และอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวแปรทางระบบสืบพันธุ์ที่ผู้ชายไม่ต้องทำแต่ผู้หญิงต้องต่อสู้ค่ะ เรามาดูกันที่ข้อแรกนะคะ การแสดงความกังวลเรื่องสุขภาพเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ยพลอยว่าผู้หญิงนะคะ จะมีความกังวลเรื่องสุขภาพเนี่ยมากกว่าผู้ชายอยู่แล้ว แต่พอเป็นผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงผิวสี การแสดงความกังวลเรื่องสุขภาพและขอให้ตรวจสอบวินิจฉัยเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะถูกปฏิเสธหรือว่าไม่เชื่อหรือว่าเพิกเฉยนะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนพอพูดถึงอาการเจ็บป่วยนะคะ หรือว่ามีอาการเจ็บปวดต่างๆเนี่ยอาจจะถูกหมอเนี่ยนะคะ มองไปว่าคิดไปเองหรือว่าขยายให้ใหญ่โตขึ้นไปเองดังนั้นนะคะอาการเจ็บป่วยของผู้หญิงจึงถูกละเลยหรือได้รับการรักษาไม่เท่าที่ผู้ป่วยผู้ชายได้รับนะคะจากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะตอนที่พอยังเป็นแบบวัยรุ่นสมัยเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะอยู่มหาวิทยาลัยแล้วเราก็ปวดท้องนะคะแบบปวดท้องมากๆเลยก็เลยตัดสินใจไปหาหมอที่คลินิกของมหาวิทยาลัยอะค่ะพอมาถึงที่คลินิกเนี่ยคุณหมอก็ซักประวัติทั่วไปนะคะแล้วเราก็บอกว่าเราปวดท้องมากเราไม่แน่ใจว่าปวดท้องเนี่ยเพราะว่าแบบเราทานข้าวไม่ตรงเวลาหรือเปล่าเพราะช่วงนั้นก็ตรงกับใกล้ๆช่วงสอบด้วยนะคะและเราก็เหมือนกับว่าทานข้าวไม่ตรงเวลาหรือว่าเราทานอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งคุณหมอเขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องอาหารหรืออะไรเลยเขาก็บอกว่าเนี่ยมีแฟนแล้วยัง อ้าวยังไม่มีแฟนเหรอ บางทีอาจจะท้องก็ได้นะพอก็บอกว่าอ้าวแต่เราไม่มีแฟนแล้วมันจะท้องได้ยังไงเขาก็บอกว่าสมัยเนี้ยไม่ต้องมีแฟนก็ท้องได้เงี้ยค่ะซึ่งพลอยก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นคำพูดที่แบบแปลกๆนะคือคนเป็นหมอไม่ควรจะพูดหรือเปล่าควรจะมีวิจารณญาณหรือเปล่าแล้วอีกอย่างนึงเนี่ย เราปวดมากปวดแบบปวดนอนงออย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ควรจะพูดแบบนี้กับคนไข้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ณตอนนั้นก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรซึ่งก็แบบรู้สึกว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยก็รู้สึกว่าคุณหมอน่าจะเคารพและเห็นใจอาการเจ็บป่วยของเรานะคะเพราะเราก็ไม่ได้เฟกว่าป่วยเพราะเราก็ป่วยจริงๆอย่างเงี้ยแต่ กับเอาความเจ็บป่วยของเราเนี่ยมาเป็นเรื่องล้อเล่นแล้วก็คือพูดในสถานการณ์ที่ไม่ควรจะพูดอย่างเงี้ยค่ะเพราะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนไม่ให้เกียรติเราเลยต่อให้เราเป็นนักศึกษาอย่างเงี้ยแต่ก็เราก็ควรที่จะได้รับเกียรตินั้นด้วยในการรักษาพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทัศนคติเชิงเพิกเฉยนี้นะคะไม่เพียงแค่ส่งผลกระทบต่อการรักษาความเจ็บป่วยของผู้หญิงเท่านั้นแต่ยังกระทบถึงการวินิจฉัยทางการแพทย์ด้วยซึ่งนำไปสู่การรักษาในอนาคตมาต่อกันที่ข้อที่2นะคะก็คือบทบาทของผู้หญิงและงานวิจัยทางการแพทย์ค่ะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าการทดลองทางคลินิกเนี่ยจะกระทำโดยใช้ผู้ทดลองเพศชายเพราะถือว่าผู้ชายเนี่ยคือบรรทัดฐานและยึดการตอบสนองต่อยาใหม่ในผู้ชายเนี่ยเป็นตัวอย่างบ่งชี้ว่าทั้งสองเพศจะตอบสนองอย่างไรผู้หญิงในช่วงวัยสืบพันธุ์เนี่ยนะคะจะถูกคัดออกด้วยเหตุผลทางด้านความปลอดภัยค่ะและผู้หญิงโดยทั่วไปเนี่ยก็ถูกคัดออกเช่นกันนะคะทั้งนี้ก็เพื่อจำกัดความแตกต่างของฮอร์โมนในฐานะปัจจัยหนึ่งในงานวิจัยค่ะและเมื่อปี 1993 สถาบันสุขภาพแห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการเรียกร้องให้เพิ่มผู้หญิงในการทดลองทางคลินิกมากขึ้นแต่ต่อมานะคะในปี 2016 การวิเคราะห์โดยวารสารทางการแพทย์ฉบับหนึ่งเนี่ยเขาก็พบว่าการทดลองทางคลินิกให้ผู้หญิงเข้าร่วมเนี่ยมีมากขึ้นแล้วแต่จำนวนเนี่ยยังไม่มากพอที่จะถือเป็นตัวแทนของประชากรเพศหญิงได้ในทุกกรณีนะคะและยังพบว่า งานวิจัยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์แบบเจาะจงเพศในแง่ของความปลอดภัยและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เสมอไปค่ะและเรานะคะยังคงต้องการงานวิจัยที่เจาะจงสำหรับเพศหญิงโดยเฉพาะเพื่อช่วยระบุความแตกต่างทางชีววิทยาและความคลาดเคลื่อนในผลลัพธ์ทางสุขภาพระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายค่ะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีแนวโน้มสูงกว่าที่จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นหรือมีชีวิตอยู่กับโรคเรื้อรังและหรือโรคภูมิคุ้มกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบส่งผลให้สมรรถภาพบกพร่องและสูญเสียชีวิตในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนอกจากนี้นะคะก็ยังมียาและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยที่ออกวางบนท้องตลาดโดยอวดอ้างว่ามีประโยชน์สำหรับผู้หญิงแต่บางอย่างเนี่ยกลับเป็นภัยต่อผู้หญิงนะคะซึ่งเนี่ยค่ะก็จะเป็นข้อบ่งชี้นะคะว่าในงานวิจัยหรือว่าการทดลองมีความจำเป็นที่จะต้องให้ผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทมากขึ้นนะคะทั้งในฐานะของผู้ได้รับการทดลองและผู้ตัดสินใจและอย่างสุดท้ายค่ะตัวแปรสำคัญที่ผู้ชายไม่ต้องทำแต่ผู้หญิงต้องต่อสู้นั่นก็คือระบบสืบพันธุ์ที่ออกแบบมาเพื่อให้กำเนิดทายาทไม่ว่าจะเคยให้กำเนิดบุตรหรือไม่ผู้หญิงส่วนใหญ่เกิดมาพร้อมกับองค์ประกอบที่ออกแบบมาให้มีลูกในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะคะซึ่งอาจจะเป็นพรก็ได้หรือว่าเป็นภาระก็ได้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถือเป็นปัญหาสุขภาพส่วนตัวที่สุดของผู้หญิงเราจะสังเกตเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงแต่งงานช้าและสิ่งที่ตามมาเนื่องจากการแต่งงานช้าก็คือการมีบุตรยากภาวะมีบุตรยากเนี่ยหรือการไม่สามารถตั้งครรภ์หรือไม่สามารถผดุงครรภ์ไว้ได้เนี่ยเกิดกับผู้หญิงทั่วไปเลยนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะก็จะมีภาวะมีบุตรยากมากกว่าผู้หญิงช่วงวัยอื่นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าสถิติที่มีบุตรยากเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ด้วยความที่เทคโนโลยีอันก้าวหน้าค่ะเราก็สามารถที่จะทำ IVF นะคะเด็กหลอดแก้วได้ซึ่งก็ถือว่ามีความหวังที่สูงมากขึ้นเมื่อเทียบกับหลายๆศตวรรษก่อนนะคะแล้วก็ยังมีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งค่ะที่ไม่อยากมีลูกโดยสมัครใจนะคะบางคนเนี่ยเขาแต่งงานเขาก็ไม่ได้อยากที่จะมีลูกซึ่งเขาก็มีความสมัครใจที่จะไม่มีบุตรนะคะอาจจะเนื่องด้วยเหตุผลทางด้านการงานและหลายๆอย่างและชีวิตส่วนตัวที่ในปัจจุบันนะคะทุกคนก็รู้อยู่ว่างานยุ่งมากและกลุ่มเนี่ยก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่ว่าคู่ใครนะคะจะตกลงกันยังไงก็แล้วแต่นะคะ3หัวข้อที่ได้พูดไปนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ในบางกลุ่มสังคมเนี่ยก็ยังอาจจะถูกเพิกเฉยอยู่นะคะแต่ในบางกลุ่มสังคมเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาแล้วก็ตระหนักรู้ถึงข้อเสียเปรียบแล้วก็สิ่งที่ผู้หญิงถูกเพิกเฉยนะคะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะคะแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็ต้องพยายามเรียกว่าเรียกร้องหรือว่าบอกให้โลกรู้ด้วยนะคะว่าสิทธิอะไรที่เราควรจะได้ควรจะมีบ้างนะคะโดยที่ไม่ไปเบียดเบียนสิทธิของคนอื่นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สตรีทั่วโลกก็อยากที่จะให้สิ่งเนี่ยไม่ถูกเพิกเฉยแล้วก็อยากให้สิทธิ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความเท่าเทียมและนี่ก็คือสาระดีๆสำหรับอาทิตย์นี้นะคะสำหรับอาทิตย์หน้านั้นจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตาม Intohealth Podcast ได้ทุกเช้าวันอาทิตย์และเรามาเจอกันแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังสวัสดีค่ะ